สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาทักทายกันยามเช้าๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นเช้าวัน พฤหัสบดีที่ 29 นะคะ อากาศครึ้มๆ ฝนตกทั้งคืนอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ จู่ๆฝนก็ตกแรงนะคะเมื่อคืนนี้เนาะ ฝนตกแรงอยู่พักนึงนะคะ จะมาหยุดก็ช่วง ค่อนแจ้งนะคะตกแช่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 ทำให้เรานอนหลับสบายนะคะ ตอนนี้ก็หยุดตกแล้วนะคะแต่ว่าอากาศก็ยังครึ้มๆอยู่ค่ะ นี่คือบรรยากาศด้านหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดอีกนะคะแต่ว่าไม่ได้เดินนะคะวันนี้ มาหลังบ้านมาอยู่กับต้นไม้นะคะ ต้นกล้วยล้ม ต้นกล้วยต้นนี้ล้มนะคะแฟนเขาก็เอา กระเบื้องค้ำไว้นะคะก็ยังมีลูกอยู่นะ ก็ยังมี ลูกให้ อยู่สองเครือทางนู้นก็มีนะคะ กล้วย นี่ก็มีนะ สองสามเครือนะคะกล้วยหอม นี่ก็อีกเครือนึงค่ะ ส่งมะนาวนะคะนี่ไม่ได้มาเก็บมะนาวนะคะ ร่วงอีก เต็มเลย ไม่ได้มาเก็บมะนาวนะคะเดี๋ยวต้องเอาถังมาเก็บมะนาว ส่องดูถั่วก่อนนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วเมื่อไหร่จะออกฝักให้เราเนาะ ไม่ยอมออกฝักนะคะใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ ปุ๋ยตัวท้ายเยอะๆเนาะเขาบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยตัวท้ายเยอะๆนะคะ ใส่ไปแล้วยังไม่ยอมออกดอกเลย สงสัยจะไม่ได้กินละมั้ง สูดอากาศสดชื่นเพื่อนๆตอนเช้าๆ ให้ปอดแข็งแรงนะคะ สูดเข้าทางจมูกสูดเข้าไปลึกๆหายใจออกทางปากนะคะ ทำบ่อยๆเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่29เนาะก็ ขอให้ แล้วก็ขอให้นะคะ แม่อุ่นไอรักของเรานะคะ ผ่านไปด้วยดีนะคะขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ เอาใจช่วยแม่สวยกันนะคะเพื่อนๆ ส่องดูทางนี้ ก็ยังไม่มีดอก ดอกมะรุมก็ออกดอกแล้วค่ะ ดอกมะรุมเนาะ ออกดอกแล้ว มะกรูดที่ย้ายมานะคะไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าเนาะ สภาพตอนนี้ก็ เป็นอย่างนี้นะคะเขาก็ตั้งตัวได้แล้วแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ มะละกอก็ย้ายมาปลูกก็ยังเหลืองอยู่นะคะ พืชผักสวนครัวหลังบ้านเนาะ มะรุมออกดอกนะคะนี่ ออกดอกแล้ว เราก็ได้กินมะรุมนะคะ ช่วงเช้าๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะนอกจากว่าเราเดินออกกำลังกายแล้วก็ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดนะคะเพื่อนๆช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงสายๆเราก็จะทำกับข้าวก่อนนะคะ ต้นผักฝักลิ้นฟ้านะคะนู่น ออกดอกขึ้นไปข้างบนนะคะผักลิ้นฟ้า ต้นสูงสูงนะคะ จะได้กินฝักแล้วนะคะต้นสูงมากค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ มาเดินสูดอากาศเข้าปอดนะคะอากาศบริสุทธิ์ เข้าปอดยามเช้าๆค่ะ ก็อาจจะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ